สวัสดีค่ะ เจอกันกับโบนะคะ ที่อุบลออโต้คาร์ Ubon Ratchathani นะคะอำเภอวารินชำราบนั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะ รถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงอีกด้วย วันนี้นะคะ ใครที่มองหายาริสที่เป็นแบบ ห้า ประตูหรือว่าแฮชแบ็กอยู่ และต้องการตัวท็อปด้วย ตัวนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้สวยเดิมมากๆเลยขัดเคลือบแก้วให้อีกฟรีมูลค่า หมื่นห้าพัน เลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดอย่างที่บอกนะคะ ไฟหน้าให้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่มีช่องไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะกระจังหน้าเขาจะออกแบบเป็นทรงสปอร์ตนะคะ สไตล์แฮชแบ็กเป็นอีโคคาร์ที่ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะคะ ด้านข้างนะคะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะแม็กตัวนี้นะคะเป็นแม็ก เอ่อเลขยางนะคะ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ขอบ สิบห้า ตัวนี้แล้วก็ได้ยางนะคะ ดอกยางยังเต็มๆอย่างนี้อยู่เลยนะคะ ลูกค้ายางใหม่อีกสี่เส้นนะคะ อ่ะ ภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเล่นลายตะเข็บด้วยสีส้มนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือไม่อมความร้อนนะคะ จอดในที่แดดก็ นั่งได้เปิดแอร์ก็เย็นฉ่ำเร็วนะคะ เพราะว่าเขาไม่เก็บความร้อนนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยสำหรับยาริสนะ ใครที่มองว่า ไม่อยากได้อีโคคาร์แบบ คันเล็กนะคะ ต้องแนะนำว่าเป็นยาริสนะคะ แล้วตัวนี้ด้วยความที่เป็น ห้า ประตูด้วย อันนี้คือเบาะด้านหน้าเขาเลื่อนมาหาโบเกือบสุดนะคะ ก็ยังเหลือเลย headroom legroom นะคะ เหลือๆนะคะ แล้วนั่งสบายมากๆ เป็นเบาะผ้าอีกด้วยนะคะ อารมณ์เหมือนนั่งโซฟาที่บ้านยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็ยังสวย มีที่ล็อกเด็กให้อีกด้วยนะนะคะ ป้องกันนะใครที่มีลูกเล็กนะคะ ป้องกันเด็กเปิดจาก ภายในมาข้างนอกนะคะ จะไม่สามารถเปิดได้นะคะ นี่ ด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์อีกด้วยนะคะ ชุดแต่งนะคะ สปอยเลอร์ตัวนี้จากโรงงาน มีที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ ด้านหลัง โลโก้ตัว G บ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปนะคะ แฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เปิดสะดวกสบายนะคะ โอ้โห ตัวนี้เขาเรียกว่าที่ม่านบังสายตายังอยู่นะคะ บางคันก็แกะออกไปแล้วไม่เหลือแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะคะ หรือว่าจะแขวนเก็บไว้ก็ได้ บางคนอยากเอาออกก็ได้ ถ้าเกิดเราได้ขนของอะไรก็สามารถดึงออกได้เลยนะคะ ยาริสรุ่นนี้สามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะ พับราบไปเลยนะคะ มาดูกันในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ข้างล่างนะคะ มียางอะไหล่นะคะให้ หนึ่งชุดนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้นะคะ ยางอะไหล่เนี่ยเป็นของดันลอปอีกด้วยนะคะ สวยเดิมทั้งคันเลย สติกกงสติกเกอร์ที่ติดจากโรงงานอยู่ครบนะคะ นี่เอาวางไว้อย่างนี้ เอาออกก็จะกว้าง แล้วเราสามารถพับเบาะไปได้ด้วย อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะกว้างเลยนะคะ อันนี้สามารถถอดออกได้นะ อีโคคาร์นะคะ แต่ว่าบรรจุสัมภาระได้ เยอะมากๆนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดอีกนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ นี่ น็อตนะคะ ยังสวยอยู่เลย โอเค กุญแจนะคะ สองดอกครบนะ กุญแจสำรอง กุญแจหลักครบนะคะ เป็นแบบ immobilizer แล้วนะคะ หรือว่ากุญแจอัจฉริยะนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น push start ในตัวของ Yaris นะคะ ตัวท็อปนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ ตัวนี้กับเลขไมล์ปี สองพันสิบห้า เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโลเท่านั้นเอง หนึ่งแสนสามพัน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโลเท่านั้นเอง รถปี สองพันสิบห้า รถกับ แปด ปีนะคะ วิ่งปีละไม่ถึง สองหมื่น โลด้วยซ้ำนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยมากๆ ในเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้า ก็ดีไซน์มา อย่างดีเลยนะคะ ดูมีความเป็นชั้นเป็นตอนแยกสรรแยกส่วนได้นะคะ ข้างบนนะคะ สามารถเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เครื่องเสียงดังดีนะคะ ลูกค้า ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้แอร์เนาะ อันนี้ไฟฉุกเฉิน ตัวแอร์ให้มาเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ low สุดได้ที่ ปรับ low สุด นี่ ปรับ low สุดได้ที่ สิบแปด ค่ะ โห เย็นมากๆ นี่ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายค่ะ ข้างในนะคะ ดูพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย นะคะ มานะพลาสติกยังไม่แกะเลย กระจกสองหน้ามีให้สองบานนะคะ ยังไม่เคยใช้งานแหวกแค่นิดๆให้ให้พอเปิดกระจกได้ บ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ ข้างในนะคะเป็นสีดำนะคะ สีดำถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยจะเป็นสีที่เห็นความสกปรกชัดเจนมากๆนะคะไปดูที่ห้องเครื่องกัน อันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรของ TOYOTA YARIS นะคะ เป็นเครื่องเดิมนะคะ ไม่มี ร่องรอยการชนมาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะที่นี่เรารับประกันไม่มีรถชนพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกกลมคมเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าสวยเหมือนเดิมเลย สติกเกอร์ที่ติดจากโรงงานเดิมๆนะคะ สติกเกอร์มอกเดิม รอยแต้มสีเดิม ก่อนส่งมอบมีเข้าศูนย์โตโยต้าให้ตรวจเช็คของเหลวทุกอย่างให้พร้อมใช้งานทันทีและยังรับประกัน เจ็ด ปี หนึ่งแสน กิโลที่อุบลออโต้คาร์เท่านั้น ลูกค้าออกรถใหม่เนี่ย ถ้านานสุดอยู่ประมาณรับประกันแค่ ห้า ปีนะ แต่รถมือสอง แน่นอนอบอุ่นใจได้เลยนะคะ รับประกัน เจ็ด ปี หนึ่งแสน กิโล รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ เช็คประวัติได้ รถทุกคันเรามีเล่มให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วก็ มือเดียวออกห้างป้ายแดง คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดอีกด้วยนะคะเจ้าของเดิมดูแลเป็นอย่างดีมากๆ ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงไป สองแสนสองหมื่น กับค่างวด นี่ มันเด็ดตรงนี้แหละ โปรโมชั่นค่างวดที่เราให้ โปรโมชั่นหารสองเลยค่างวดนะคะ ปกติ แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ วันนี้ที่อุบลออโต้คาร์มีโปรโมชั่นให้ลูกค้า คุ้มๆเลยเด็กๆ โปรโมชั่นหารสองนะคะ ค่างวดเท่าไหร่หารสองนะคะ สมมติว่าคันนี้ค่างวด เจ็ดพัน นะคะ หารสอง หกเดือนนะคะ ลูกค้าจ่ายเพียงเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง สามพันห้าร้อย บาทนาน หก เดือนผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์เลยลูกค้าค่ะ ได้เป็นตัวท็อปด้วย คูณหกไปสิ คูณหกแล้วลูกค้าประหยัดไปมากกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ประหยัดเงินในกระเป๋าเราที่เราต้องจ่ายค่างวดรถไปอีก สองหมื่นเอ็ดพัน นะคะ และได้ส่วนลดจากป้ายแดงอีกนะคะ ที่ราคาต่างจากป้ายแดงตั้ง สองแสนสองหมื่น ได้รถแบรนด์หลักอีกด้วยนะคะ คุ้มค่าไม่มีที่ไหนให้ลูกค้าได้เยอะเท่าอุบลออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ นานสูงสุด หก เดือน โปรโมชั่นนี้นะ หมดเขตนะคะ สิ้นเดือนนี้เท่านั้น สอบสอบสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาที่เบอร์โบได้ ศูนย์หกสาม สามห้าแปด ห้าแปดศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม สามห้าแปด ห้าแปดศูนย์เจ็ด เบอร์นี้นะคะ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้เช่นกัน โปรโมชั่นนี้นะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ได้ออกรถศูนย์บาทได้ และไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ